ท่านผู้ชมครับสลับมาดูข่าวต่างประเทศข่าวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกให้ความสนใจแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ของทางญี่ปุ่นนะครับเมื่อ มีรายงานเรื่องของพิธีเสกสมรส ระหว่าง เจ้าหญิงมาโกะนะฮะกับคู่หมั้นของพระองค์ นี่นะฮะ ตามรายงานข่าวเจ้าหญิงมาโกะเนี่ยทรงเป็นพระธิดาใน เจ้าชายอากิชิโนะมกุฎราชกุมารของญี่ปุ่นแล้วก็เจ้าหญิงคิโกะ ได้เสกสมรสกับนายเคอิโคมุระ พระคู่มั่น อายุ 30 ปี นี่นะฮะ ซึ่งได้เคยมั่นหมายกันมาก่อนหน้านี้ 4 ปีแล้วนี่นะ แล้วก็ พิธีเสกสมรส กับนายโคมุระคู่มั่นหนุ่มสามัญนั้นซึ่งเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะฮะก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย ประมาณสัก 10 โมงของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น หลังจากนั้นเจ้าหญิงมาโกะก็เดินทางออกจากพระราชวัง นี่นะ สถานภาพหลังจากนี้ไปก็จะเป็นสามัญชนคนธรรมดา แล้วก็มีภาพตอนที่ ได้ไปสวมกอดกับพระบิดาพระมารดาและพระคณิษฐานะครับเพื่อเป็นการอำลา นี่นะฮะ นี่ ตอนที่เข้าไปสวมกอด กับพระบิดาแล้วก็พระมารดานะฮะ แล้วก็ในช่วงของการแถลงข่าวก็ตอบคำถามสั้นๆเจ้าหญิงมาโกะแล้วก็นายเคอิโคมุระ ได้พูดถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ ทั้งสองต้องเจอกับภาวะกดดัน ในช่วงของการประกาศมั่นเมื่อปี 2560 มีข้อกล่าวหาที่ว่าครอบครัวของโคมุระมีปัญหาทางด้านการเงิน แล้วก็เลื่อนพิธีเสกสมรสนี่ท่านผู้ชมดูภาพนี้ตอนที่โค้งอำลา พระบิดาพระมารดาแล้วก็พระคณิษฐา เห็นไหม
นี่นะฮะพระบิดาก็คือเจ้าชายฟูมิฮิโตะนะครับ เจ้าชายฟูมิฮิโตะ นี่ครับพี่สาว เจ้าชายฟูมิฮิโตะก็เป็นน้องของพระจักรพรรดิเป็นน้องของพระจักรพรรดินารุฮิโตะนะครับ
ครับ
นี่ อย่างว่าความรักก็คือความรักนะ
ใช่ใช่
เกิดรักกับสามัญชนนะ
รักสามัญชน
ใช่เกิดรักกับสามัญชนขึ้นมา ความรักไม่มีพรมแดนนะฮะ
นี่ก็จัดพิธีแบบเรียบง่ายนะครับตัดพิธีกรรมดั้งเดิมบางอย่างออกไป แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว มากที่สุดนะฮะเจ้าหญิงมาโกะได้บางช่วงพูดถึง ได้พูดไว้ในการแถลงข่าวเมื่อวานนะครับว่าเธอเป็นผู้สนับสนุนให้โคมุระสร้างชีวิตใหม่ในต่างประเทศ หลังจากที่ได้ทำงานในสำนักงานกฎหมายในสหรัฐนะครับ ตามกฎหมายของญี่ปุ่นท่านผู้ชมครับสมาชิกราชวงศ์ที่เป็นสตรีจะต้องสละฐานันดรศักดิ์หากเสกสมรสกับสามัญชน ในขณะที่สมาชิกราชวงศ์ชายไม่จำเป็นต้องสละฐานันดรศักดิ์ นี่นะฮะเจ้าหญิงมาโกะเป็นสมาชิกราชวงศ์ที่เป็นสตรีพระองค์แรกนะครับที่ประกาศไม่รับเงินค่าสละฐานันดรศักดิ์ ซึ่งก็จะได้จำนวน153ล้านเยนที่เป็นเงินไทยก็45ล้านบาท
ไม่รับใช่ไหมไม่รับด้วยนะฮะ
นะฮะ ไม่รับ นะฮะ หลังจากนี้ก็
私にとって
จะย้ายไปอยู่ที่สหรัฐนะครับในฐานะสามัญชน
かけがえのない存在です。そして
ใช้ชื่อว่า
私たちにとって
มาโกะโคมุระ
結婚は自分たちの心を大切に
นี่ฮะ
รักไม่มีพรมแดนจริงๆท่าน
守りながら生きていくために
เรียบง่าย
ผู้ชมฮะ
必要な選択でした。
แต่ก็ยังมีบางส่วนนะด้านนอกเนี่ย
誤った情報がなぜか
ประท้วงก็มี
間違いのない事実であるかのように取り上げられ、
ประท้วงกับการเสกสมรสในครั้งนี้ว่าทำไมไปแต่งกับสามัญชนผิดขนบอะไรพวกเนี้ย
ก็มีแหละฮะ
ก็มีบ้างเล็กน้อยนะ
ก็ พวกหัวอนุรักษ์
ใช่
หัวอนุรักษ์นิยม
ใช่ใช่
นะฮะ หัวอนุรักษ์นิยมหรือว่าถ้าเป็นคนบางคนเขาก็ เหน็บว่าเป็นพวกไดโนเสาร์อ่ะ
อืม
ไม่เข้าใจนะครับ
ใช่ กับคู่ชีวิตเนี่ย ท่านรู้จักกันตอนที่ไปเรียน
นั่นไง
ในมหาวิทยาลัย
นั่นแหละ
นะฮะ ได้พบเจอกัน
ก็ปกติคนในรั้วในวังเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เจ้าชายเจ้าหญิงหรือยังไงก็ตามแต่นะฮะ ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโอกาสที่จะไปเจอกับสามัญชนนะฮะ คนนอกราชวงศ์เนี่ยยากมาก
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนนั้นในรั้วในวังก็จะมีโรงเรียนในส่วนในรั้วในวังใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็จะเจอกันแต่ คนในรั้วในวังอ่ะ
อืม
แต่ว่าพอเรียนสูงขึ้นระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยจำเป็นจะต้อง ไป ศึกษาข้างนอกแล้วนะฮะ
อืม
มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศซึ่งก็จะไปเจอกับคนที่เป็นสามัญชนคนธรรมดาโอกาสที่จะไปเจอกับคนสามัญชนคนธรรมดาและโอกาสที่จะรักใคร่กันเนี่ยก็มีอยู่หนทางเดียวกันนะก็คือในสถาบันการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม ใช่ครับ
ก็มักจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ นี่
มีภาพของพระคู่มั่นหน่อยไหมฮะ ที่นั่งแถลงข่าวด้วยกัน นี่พระคู่มั่น
นี่ครับ รูปหล่อนะฮะ
ใช่
皇族としての仕事を
เป็นข่าวใหญ่มากในญี่ปุ่น
自分なりにできる限り大切に果たそうと
เป็นข่าวใหญ่มากๆนะฮะ
努めてまいりました。
この30年間、
เจ้าหญิงมาโกะ
たくさんの方々に助けられ、
ก็คิดดู
見守
สละฐานันดรศักดิ์ออกจากวัง ไปเป็นสามัญชน
คนเป็นพ่อเป็นแม่ เจ้าชายฟูมิฮิโตะนะฮะ พระบิดาก็ ไม่รู้จะพูดยังไงของแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คงจะมีการไต่ถามกันแล้วแน่นอนแต่ในเมื่อลูกสาวยังเป็น พระธิดา องค์ที่สองใช่ไหม หรือองค์โต
องโต
องค์โตใช่ไหมเป็นพระธิดาองค์โต ก็ตัดสินใจแล้วอ่ะ ในมาต่างประเทศแล้วนะครับ
ครับ
ที่จีนครับ ประเทศจีนนะครับประเทศต้นกำเนิดโควิดนะครับ เมื่อปีที่แล้วเมื่อปลายปีก่อนด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ล่าสุดนะครับทาง จีนก็รายงานว่าเมื่อวานนี้นะครับหน่วยงานสาธารณสุขของจีนรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เพิ่มอีก29คนนะครับ6คนอยู่ที่เมืองหลานโจวเมืองเอกของมณฑลกานซู่นะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศนะครับ พอเจอปุ๊บนะครับทางด้านของจีนก็สั่งนะฮะ ล็อกดาวน์เมืองหลานโจวทันทีนะครับ เมืองหลานโจวมีประชากรประมาณ4ล้านคน นะครับให้อยู่แต่ในบ้าน และการเข้าออกเมืองต้องถูกควบคุมอย่างเข้มงวดก็แน่นอนพอเขาล็อกดาวน์แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ จะสามารถเดินทางออกมาเพียงแค่มาซื้อเสบียงอาหารแล้วก็รับการรักษาพยาบาลเท่านั้นนะครับ ในด้านการขนส่งบริการรถประจำทางและแท็กซี่ถูกระงับไปนะครับ หมด ก็ล็อกดาวน์เมืองก็คือ ทุกคนต้องอยู่ในบ้านฮะ ทุกคนต้องอยู่ในบ้าน นี่ เจอคนติดเชื้อนะครับ เจอคนติดเชื้อนะครับ ในเมืองนี้29คน
โอ้
นะฮะ แล้วก็29คนเนี่ยเจอจากทั่วประเทศนะครับ แล้วก็6ใน29เนี่ยเจอในเมืองหลานโจวเจอ6คนในเมืองท่านผู้ชมคิดดูนะฮะเจอ6คนในเมืองเนี่ยเขาล็อกดาวน์เมืองเลยทั้งเมือง
แค่6 คนนะ
คน4ล้านคนต้องอยู่ในบ้าน
โอ้โห
นี่คือจีนฮะเห็นไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยโควิดอย่าได้แอม เพียงแค่เมืองเมืองหนึ่งเจอพูดถ้าเปรียบเป็นว่าจังหวัดเราจังหวัดหนึ่งอ่ะ ทั้งจังหวัดเนี่ยเจอ6คน
ล็อก
ล็อกดาวน์มันทั้งจังหวัดเลย
ใช่ โอ้โห
ดูนะฮะ
สำหรับจีนเนี่ยเราฟังข่าวเข้ามาเยอะนะครับคือจะเมืองไหนก็ตามจะคนเป็นล้านอะไรไงเนี่ยเขาไม่สนใจ
ใช่
จะล็อกก็ต้องล็อกจะตรวจทั้งล้านคนก็ต้องตรวจ
ใช่ ใช่คำสั่งคือคำสั่งฮะ
ใช่
แล้ววันนี้ล่าสุดก็คือเขามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะบวก43คนฮะทั้งประเทศ
อืมอืม
ประชากร 1,400 กว่าล้านเนี่ยเจอบวก43คนทุกวันนี้จีนยังไม่ถึงแสนเลยนะฮะยอดรวมเนี่ยนะฮะ ยัง 96,000 เลยอยู่อันดับ113ของประเทศของโลกอันดับ113ของโลกนะฮะ ยอดรวมเนี่ย 96,840 เคร่งครัดเข้มงวดมากสำหรับจีนนะครับ แล้วก็ประเทศไทยวันนี้นะครับ ประเทศไทยวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ บวกไป 7,700 วันนี้กลับมา 8,000 อีกแล้วฮะ
อืมเด้งกลับมาอีกแล้ว
เด้งกลับมา 8,400 ฮะ 8,452 แล้ววันนี้เนี่ยดูสิฮะ ตัวเลขคนติดเชื้อเนี่ยมากกว่าคนหายเท่าไหร่3คน
อืม
เห็นไหมฮะมากกว่าฝั่งสีเขียว 8,449 3 คน ตัวเลขคนเสียชีวิตนะครับ เมื่อวานนี้66วันนี้เสียชีวิต57แม่เราก็ยังต่ำกว่า 5,000 ไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่
คือถ้าจะเปิดประเทศ 100% ในปีหน้ามกราคมเนี่ยตัวเลขติดเชื้อต้องต่ำกว่า
อืม
5,000 ต้องต่ำกว่า 5,000 นะฮะ แล้วก็ตัวเลขคนฉีดวัคซีนจะต้อง ฉีดครบ2เข็มเนี่ยจะต้อง 50% น่ะ
อืม
50% หรือ 70% ใช่
70% 50 ล้านคน
ใช่
50 ล้านคน 70%
70%
เพราะเรามีประมาณสัก70 ล้านคน
แล้ววันนี้นะฮะ10 จังหวัด วันนี้กรุงเทพ ต่ำกว่า 900 แล้วครับ 859 ครับ กรุงเทพต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและวันนี้ทางภาคใต้นะครับหายไปจังหวัดหนึ่งใน10จังหวัดเนี่ยมีแค่5ฮะ
อืมอืม
สงขลาปัตตานียะลานครศรีนราธิวาสแล้วเชียงใหม่นะสลับขึ้นมาแทนฮะ มาติดที่10เชียงใหม่เนี่ยนะฮะติดเชื้อรายใหม่นะครับ270แล้วก็มีคนเสียชีวิต2คนนะฮะ คนเสียชีวิต2คน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เชียงใหม่มีคนเสียชีวิตเพราะโควิด9คนฮะ รวม2คนนี้ด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็รวมยอดผู้เสียชีวิตจากโควิดทั้งหมดของเชียงใหม่53คน53คนนะครับ เชียงใหม่นะฮะ ซึ่งก็ เป็น หนึ่งใน17จังหวัดนำร่องท่องเที่ยว ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าส่วนต่างๆของทางจังหวัดเชียงใหม่ก็เพิ่งจะแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ว่าประจนปรัชสกุลครับพร้อมกับตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยว ก็ออกมาประชุมเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในพื้นที่4อำเภอนะฮะในพื้นที่4อำเภอเท่านั้นนะครับทางเชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่ทั้งจังหวัดที่จะเปิดท่องเที่ยวนะฮะ4อำเภอนี้ก็มีอำเภอเมืองแม่ริมแม่แตงและอำเภอดอยเต่านะครับตั้งแต่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปท่านผู้ว่าก็ยืนยันนะครับ
อืม
ท่านผู้ว่าก็ยืนยันว่า มีความพร้อมนะครับ
วันที่1เราก็พร้อมครับวันที่1เราก็พร้อมโดยเฉพาะ4อำเภอตอนนี้ราชกิจจาประกาศมาแล้ว4อำเภอคือ อำเภอเมืองแม่ริมแม่แตงแล้วก็ดอยเต่า นะครับทั้ง4อำเภอสักครู่ก็ถามความพร้อมของแต่ละอำเภอท่านอำเภอก็ตอบยืนยันมา วันนี้ตัวชี้หลายๆตัวเนี่ยเดี๋ยวคณะทำงานก็จะลงไปนะครับไม่ว่าเรื่องของการรับวัคซีน 70% เรื่องของการควบคุมการจัดทำบลูโซนคือพื้นที่ที่เขาสามารถไปท่องเที่ยวได้เนี่ยเดี๋ยวคณะทำงานก็จะลงไปกำหนดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ยังยืนยันว่าวันที่1เนี่ยก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ประกาศว่าหลังเที่ยงคืนของวันที่31ก็พร้อม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ การเปิด รับนักท่องเที่ยว 46 ประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำอันนั้นคือหลักการของรัฐบาลที่กำหนดไว้ ซึ่งเราเข้าใจว่ากว่าจะมาถึง เชียงใหม่เราก็คงจะผ่านจาก การกลั่นกรองมาจากจังหวัดอื่นเขาแล้วแหละซึ่งก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยในเบื้องต้นนะครับ
นี่ครับ
อืม
เชียงใหม่นะฮะ
นี่ฮะ
เชียงใหม่ก็ พร้อมแล้วนะฮะสำหรับ 4อำเภออุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับเตรียมเปิดการท่องเที่ยวจุดชมวิวผาหมออีแดงครับ
ครับ
ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอยู่ที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อวานนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะครับคุณ จิตอาจสัญจรนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยว่า จากที่อุทยานต้อง ปิดไปตอนนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดอุทยานแห่งชาติในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ
อืม
ก็เตรียมความพร้อมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกด้านครับ เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังอยู่ในช่วงการเฝ้าระวังก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นเที่ยวบริเวณผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับก็มีรูปแบบในการเข้าเที่ยวชมไม่เหมือนเดิมก็จำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมนะครับอย่างเช่นการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวต้องมีการจองล่วงหน้าผ่านระบบที่อุทยานกำหนดและต้องแสดงเอกสารหลักฐานที่ ได้รับวัคซีนแล้วเรียบร้อยตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับ1พฤศจิกายนนี้นะครับ จะไปเที่ยวเนี่ยต้องจองก่อน
อืม ประธานสภาหอการค้านะฮะประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณสนั่นอังอุบลกุลเมื่อวานนี้บอกนะฮะแล้วก็น่าสนใจ คุณสนั่นเนี่ยบอกนะครับว่าการเปิดประเทศนั้น เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความอยู่รอดของประชาชนแล้วก็ของประเทศแต่ว่าคนไทยทุกคนต้องช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยแล้วคุณสนั่นบอกนะครับว่า สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือว่า จะมีการอนุญาตให้ดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ ในเดือนธันวาคม เขาบอกอันนี้แหละที่เขาเป็นกังวลนะฮะ
อืม อืมอืม
ว่าไอการอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การเกิดการระบาดในรอบใหม่ขึ้นมา
เออ
ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราให้ดื่มแบบอิสระฉะนั้นเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าให้ถ้าจะให้ดื่มเนี่ย มันควรจะมีมาตรการอะไรสักนิดหนึ่ง นะรองรับสักนิดหนึ่งเช่น เสนอให้มีการทดลองก่อนในพื้นที่ที่ได้รับการรับรองชาพลัสก่อนนะฮะ นี่นะครับ คือให้ดื่มมาดื่มได้แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยฟรีเสรีเลยดื่มได้เลยทุกพื้นที่ทุกร้าน มันคงจะไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะฮะต้องมีข้อจำกัดด้วยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการระบาดรอบใหม่ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหยุ่งเลยทีนี้ ก็เป็นข้อคิดเห็นข้อท้วงติงที่น่าสนใจ
ใช่
นะฮะ
นะฮะ